คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดตอนเช้าๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ใน map จุดพักใจเนี่ยก็จะมีน้อยหน่อยนะครับก็อาจจะเจอคนเดิมๆซ้ำๆบ้างนะครับก็ถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะถ้างั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ Lawabux บริการเติม Robux rate สูงและราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น VIP Server rate 5 ขั้นต่ำ 20 บาท ID Pass ขั้นต่ำ 13 บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับ และถ้าหากลูกค้าที่มี rank VIP หรือ 15,000 XP จะได้รับส่วนลด 5%จากการสั่งซื้อนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อุ๊ยเอาคอนเทนต์ออกก่อนลืมเดี๋ยวคนดูรู้ <laughs> ทีนี้เราก็เนียนละ เฮ้ย มีคนตัวเล็กกว่าเราทำไมเขาไม่เปิดไมค์กันวะ โอ้โห ไมค์โดนเปิดไม่กี่คนเอง ไม่จริงไม่จริงไม่จริง พวกนี้วัยรุ่นโดดเรียนหรือเปล่า ฮะ เฮ้ยตอนนี้เปิดไมค์ได้โอเค
Like 30 minutes. I will back like that.
โอ้โหสำเนียงไทย
ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยวผมพาพี่ไปกินตับ
เอ้ย
Okay,
อะไรนะคะ
brother. I will back later.
โคตรเก๋
เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปกินตับนะคะพี่ตับปิ้งเลยค่ะเคยกินไหมคะ โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยหนูแยกร่างได้โอ๊ยตายแล้วค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวาย
<laughs> โอ้ยวัยรุ่นเซเปโต้ เชดเคโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ย สาว สาวแบบอังกฤษ <laughs> ถอดหัวเลย
เอ้ยหัวกู
วาย
<laughs> โดนด่าด้วย อัปตะคัม เดี๋ยว ผมเห็นสตีฟอยู่ข้างบน สตีฟ ขึ้นไม่ได้ โอเค นี่ เดี๋ยวไปยิงหัวสตีฟกัน เอ้า ไม่ได้เหรอ อยู่ปะวะ เฮ้ย ไม่อยู่ รอด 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 ตกใจหมด นึกว่าอยู่ ไอ้บ้า
ใช่ เป็นschool bus driver ครับ วันๆเราก็จะ
เออหัวกูอีกแล้วอ่ะ
ค่ะแล้วใครตีสิ่งอยู่แถวนี้อะคะ
หัวไปไหนวะ
ใครตีสิ่งอะ
คือแบบว่า I'm busing นี่ก็แบบว่าเรา
แล้วเอาปตะคำมา
จะ
โอ้ย สกรูไดเวอร์ยิงเลยนี่ เปิดเผยตัวตน
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> อะไรวะ
พี่ตีสิ่งทำไมอะคะ
เฮ้ย
เห็นไหมคะพี่ พี่ทำให้หนูเปิดเผยความจริงโอ๊ยอืม
I need to get the fuck out of here.
มันใจยิงเลย <laughs> reset เลยตกใจหมดเลยอะเอาว่าตกใจหมดเลยเฮ้ยตัวนี้ในเกนชินนี่หว่านี่อูน่าหล่อด้วย
รู้ โอ้ my god
เฮ้ย
ยูทำเหรอ
Why, bro?
ฝีมือยูใช่ไหม
ไม่
Are you kidding me?
<laughs> ไม่
No, Bimo stop.
<laughs>
ไอ้เหี้ยแก่
โอ้ my god
ด่าก็ตายดิโอ้ย
โอ้ my god
<laughs> โดนด่าเฉยเลย รุนแรงรุนแรงการที่เขาด่าเราเนี่ยเราต้องแลกด้วยความตายเซิร์นี่พูดได้ปะขอร้องแหละเฮ้ยกระต่ายเดี๋ยวก็ยิงให้หัวโลนเลยกระต่ายเขาไปคุยกันตรงไหนวะแปะไอจงไอจีมองหน้าเหมือนรู้จัก เราเรียกชื่อผมอีกดูดิเฮ้ยฟูลี่เวอร์ชันไหนเนี่ยฟูลี่เวอร์ชัน สื่อพันธุ์ไม่สมประกอบ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเซิร์ฟนี้เปิดไมค์ไม่ค่อยได้เลยแฮะเสียดายจังโอ้ย I have CPU ขี้โม้มาก <laughs> มองหน้านี่หัวโลนเลยหัวโลนหัวโลนเลยอย่าตามมานะ บักนี่ มองหน้า มองหน้ามองหน้า <laughs> เก่งเลยหลุดให้หมดไม่ต้องใส่หรอกนะ ใครเขาใส่กัน <laughs> เว้ยร่างจริงของเป็ดก็จะประมาณนี้แหละกันดู ไม่ต้องใส่หัว ไม่ต้องใส่ หางก็ไม่ต้องใช้เอา reset เลย <laughs> มาทำไม ไป ถอดให้หมดเรียบร้อย perfect โอ้ยไม่มีหัวเหรอเอ้า เฮ้ยเฮดเลเดอร์บ้ารวยจังเลยครับขอจุบตูดเลย เปิดไม้ได้ไหม เยสซี่ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรวะทำไมเขาไม่ค่อยพูดกันวะหรือว่าเขาไม่มีไมค์กันในเมื่อบีโมมันจำเราได้ดังนั้นเราก็เล่นตัวหลักซะเลย <laughs> เฮ้ยอะไร <laughs> ชุดไหน แกล้งเลย <laughs> ไม่รู้แน่นอน <laughs> อย่ามองหน้าเราสิเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราแค่ถอดชุดให้นะ
เขาน่าจะรีตัวหรือเปล่า
<laughs> โอ้มันขนาดนี้เลยอ่ะนี่ ยิงแม่งกันหมดเลยเอาไปตายเลยตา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 ย
รู้จักชายไหมครับ
เฮ้ยเหลือแต่มิสเตอร์บีด เฮ้ยมีคนคุยกันสาวปะสาวปะสาวแหละใครวะเปิดชื่อแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ย ดาอูน เฮ้ย
อุ้ย ตกใจ อะไรอ่ะ
เอ้าได้อะไรลอยได้อ่ะ
ยิงหัวสาวโลนเลย
อุ้ย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
คนนี้นี่เอง
อุ้ย นึกว่าผมจริงใส่วิกนี่วะ
อะไรอ่ะ
เอ้า
<laughs>
<laughs>
นี่
เอาหายเอาหายเอา
มานี่เลย ทำแบบนี้ใครเบิร์ฟ
อย่าเลยครับแค่ขาข้างเดียวจะทำอะไรผมได้
ไม่ยอมไม่ยอม
บูลลี่
เฮ้ย
บูลลี่หนักจัด
เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ยดาบหาย ดาบหาย
เอ้า
นี่เอาดาบออกเลย
ทั้งตัวจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยิงขาหายด้วยเลยมันคือกระเจียวงู เหลือหัว
กูยังเหลือ
อย่าเผลออย่าเผลอ หัวเราะหัวเราะ
โง่อะ
เฮ้ย ผมหน้าม้าปลอม เห็นเหม่งเลย บูลลี่เลย เอ้าโลนแล้ว จังหวะนี้
หาย
คีโม ผมดีมากผมเข้าวัดทุกวัน
กลายเป็นคนเป็นมะเร็งชั่วคราว
ไม่รู้เราเมื่อกี้ผมอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
เออดีตัวดีตัว เฮ้ยพอเลยพอ
เข้าหัวออกได้เอาหัวออกกันเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ปู
ไปนะปู เอาปูกิ้ง เอาปู ไม่นะปู
โป โป โปเวอร์ชันถอนขน โป
โ
โป
โดนถอนขนหน้า
โอ้ย โอ้ยเอาวิ่งหายเรียบร้อย ประเด็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาย
รับกระสุนโปจูกไม่ใช่ยิงโปได้
มัน ถอนขนอย่าถอนขน
เฮ้ยร่างจริงกระลอก
โปผม ถอนล่าถอนขน